ครับผมนะฮะวันนี้ชาว Seedspace เห็นหน้าเลิฟแบบนี้แปลว่าเราต้องมีแขกรับเชิญพิเศษกันอีกแล้วนะครับ เป็นสาวเสียงดีฮะหลายๆคนคุ้นกันดีกับกิ่งเดอะสตาร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้จะมาแนะนำเพลงใหม่ค่ะ
ซิงเกิลใหม่เลย
ให้ชาว Seedspace ได้รู้จักกันซิงเกิลใหม่ของกิ่งนะคะ ชื่อเพลงว่าฉันว่างงานหรือเธอเหงา
นะฮะสรุปว่างานหรือเหงาครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากงานเข้าเยอะๆนะคะ แต่เหงาได้ไม่เป็นไร
อ่า <laughs> นะครับแล้วเห็นมีอูคูเลเล่ด้วย หยิบมาทำอะไรฮะ
ก็อยากจะมาร้องสดๆให้ได้ฟังกัน เพราะว่ามีคนถามเข้ามาด้วยว่าแบบคอร์ดมีคอร์ดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่าพกมาติดตัวเล่นให้ฟัง
อย่างนั้น ยับให้ชาว Seedspace ดูกันนิดนึงนะ
ได้เลยค่ะ
โอเคเลยมา
ตื่นแต่เช้าก็โทรมาจนเธอเป็นเหมือนนาฬิกาที่คอยปลุก พอตกบ่ายสองก็โทรมาดูหนังเรื่องไหนก็ยังมาเล่าให้ฟัง ฉันก็รับสาย ฉันก็คุยไปชั่วโมงกว่า ก็ไม่รู้ที่คุยนานเป็นเพราะฉันนั้นว่างงานหรือเธอเหงา
นะอ่ะขอหน้าเสียงหน้าม้าปรบมือหน่อยนะ โอ้ดังลั่นเข้ามาเลย
ขอบคุณค่ะ
ชอบตรงนี้แหละนะครับก็อันนี้เป็นอัลบั้มแรก
ใช่ค่ะ
โอ้ยเห็นจริงมีหลายซิงเกิลแล้วนะ
มีหลายซิงเกิลแล้วแต่ว่าอันนี้จะเป็นอัลบั้มเต็มๆอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของกิ่งเลยนะคะ แล้วก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยจะเป็น 10 เพลงใหม่ทั้งหมดเลย
เอาเพลงใหม่ทั้งหมดงั้นบอกได้ไหมครับว่าจะวางจำหน่ายให้ได้แฟนๆได้ซื้อกันเมื่อไหร่ครับ
ก็จริงๆซิงเกิลแรกที่ปล่อยเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ แต่ว่าอัลบั้มเต็มๆเนี่ยจะได้อุดหนุนกันช่วงเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมนะครับเก็บตังรอได้เลยนะครับเพลงนี้ปล่อยให้โหลดแล้วแล้วมิวสิกวิดีโออะฮะ
ตอนนี้มีเป็นสกู๊ปนะคะกึ่ง MV แนะนำเพลงนี้ค่ะ ก็จะได้เห็นกิ่งแบบว่าร้องเพลงนี้ชิลๆอยู่ที่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการที่กิ่งได้ทำอัลบั้มเต็มเนี่ยเริ่มต้นที่กิ่งไปขึ้นคอนเสิร์ต I Love You นะทะเล แล้วก็เลยผู้ใหญ่ก็เลยเรียกมาคุยถึงอัลบั้มว่าจะมีแนวเพลงที่ชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะฮะก็ติดตามให้ดีแล้วกันนะครับเอางี้ดีกว่าอยากให้กิ่งฝากอะไรถึงแฟนๆของกิ่งเองแล้วแฟนๆชาว Seedspace ด้วยครับ
ก็ฝากซิงเกิลใหม่ของกิ่งด้วยนะคะ ฉันว่างงานหรือเธอเหงานะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยให้ดาวน์โหลดกันแล้วด้วยนะคะ ที่ดอกจัน 1230146 นะคะ ถ้าเกิดอยากฟังนะคะ แล้วก็อยากเห็น MV เต็มๆเลยนะคะ ก็ต้องขอกันเข้ามาเยอะนะคะที่ Seed หรือก็ติดตามผลงานกันได้ที่ Seedspace นะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณกิ่งมากนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ และเดี๋ยวเลิฟคงจะพาศิลปินซีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับยังไงติดตามให้ดีที่ Seedspace ครับ สวัสดีครับ